เจ้าเป็นหยังใหญ่วิ่นไฟบ่
จะตื่นไปสิ
บ่แมน คือจะเอียงเข่าสิงนี่ล่ะ
เป็นยัง
ฮะ
ยังเป็นอย่าง
นั่น
คือบางสัน
อีก
แอนมาเข่าสิงคอย
นั่น
บอสอันนี้บ้าน AB มาแล้วค่ะ
เอาตี
แอน
แอนมัมหรือว่าแอนอะไร
โอ
แอนมา
้ย แอนมัมมา บ่แมนแอนมัมบ่แมนแอน
คุยเอบอกว่าแอนสารคามแมันบอกภาษา
โอ้ย
โอ้ไม่ใช่แอนตี
บ่แมนพี่บ่มีแอนสารคามนมใหญ่บ่แมน
พี่แอนสาวโกสุมนั่นน่ะ
บ่แมนค่ะแอน
แอนใด
แอนหยัง
แอนอรดี
มาเข้าสิงเจ้า
โอ้ย
เออคือกันบ่
เอาแล้วถอดจิตมาตี
โอ้
เออจะมาถอดทิ้งคนตายอีหามึง
คือยุติแม่
เบิดเมียงมัน
มองไดคือ
นี่เด้น่ะ
โอ้ย
ฮะ
คันแอนอรดีสิเป็นผู้จังสี่ขอเพ่งหมสแบงแพ่งหักขึ้นเด้อ
เอออ่ะ
ว่าให้ร้องแก้แล้วว่าสั้น
เอาเจ้าลองดูเจ้าลอง
เออเจ้าลองเนี่ย
ใส่เจ้าร้องนี่แม่วันนี้
มึงลองเบิ้ง
เจ้าลองดู
คันว่าเป็นแอนนะต้องร้องแก้ขึ้น
มัน
ผมสแบงแพ่งหัก
ขึ้นวางไหนก่อน
จักแล้ว
ใต้ต้นสแบงใต้ต้นสแบง
ลองเบิ้งให้ซุ่มบ้านเอบีซักตายเบิ้ง
เออนั่นเอาเลยเอาเลย
เออ
มันนี่มาแบบเสื้อผ้าค่ะแอนกาด
เออ
โอ้ยเนาะ
แอนไม่ได้ตั้งใจมากแอนพันพันเอกเลยมาเสื้อผ้าเพิ่นค่ะพี่น้อง
เออ
ไม่เสื้อผ้าพี่บอยนะคะกำลังทอประดับกันค่ะแอน
แอนแอนแอนตี
เอาคืนเพียงได้แล้ว
ใต้ต้นสะแบงแม่นบ
แมน
ถูกแล้ว
บอยเขาร้องเองเขาซื้ออะไรเพลงเขา
บ่เจ้า ร้องบางหันนี่แม่เจ้าคือว่า
ขอยอยาก
เพื่อนสิเลยบ่เชื่อว่าเป็นแอนแท้ๆได้นั่น
เจ้าสอน เจ้าสอนลูกชายเจ้าร้องอยู่เห็นเตี๋ย
แมนขอยอยากฟังเวอร์ชันแก้น่ะนะ
ที่
เอาเวอร์ชันห้องแม่
ใต้ต้นสะเบงน้องเอามาแทงเข้าห
โอ้ยไม่
ี สะเบงมันสวยดีเลยมาจับหีนอนเล่น
เออ
ดึงออกมาดมโอ้ยเหม็นจนใจละติน
เออ ให้มึงลองไปทั่วไปทีบเขา
จากยังวะ
ไม่เอา
สี่ข่อยว่าเจ้า เพ่งอย่างของสาวพันกกเป่าเห็นไหม
เออนั่งกอดกกเป้า
นั่ง เจ้าต้องไปท่องมาลองเด้อฟิวเดียวกันเลยก็นั่งกอดกกเป่า
เออ
ที่ เบี้ยกูเสียรองอีหลีทีเอาแตะเพลงอีกอย่างมันกูร้องเนาะ
นั่งกอดกกเป่าลองได้บ่
เคยได้ยินหน่อยๆ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
นั่งกอดกกเป้า ว่าจังไหนอีกเฮ้ย
ฮะ ห่วย โอ้ยเนาะแต่ละคนก็ได้
จำว่าได้
เอาไว้อีพี่นา
ค่ะ
เออ
ต้องทองมาเจซี่เจ้าต้องไปท่องกอดกกเป่า
พันคนคือเมืองละแต่6,200แล้ว
นั่น
6,200
6,200
เขากะ
คน
ค่ะ
ว่าแอนมากเขากะเบิงตัว
อีหลี
เออแอนมาเมื่อนี้แอนก็
เนี่ยมีแต่บ้าน AB เนี่ยมาเฝ้าดูอยู่เนี่ยตอนนี้เพราะว่า
ค่ะ ขอบคุณ
คันว่าแอนเป็นผู้ยังซีเพื่อนเตรียมมั่งบ้านแล้วอยู่ตอนนั้น
เอา
แอดมินข่อยสิพากันปิดบ้านนี้แอนล่ะกันแอนเป็นผู้จังสี
ไอจุนซุปมันจะจอยเดี๋ยวว่าเฮ็ดขี้แอนอะไรเอาครึ่งนึงก็ได้เอา สอบมาอ้วนแท้มันเป็นน้ำกล้องค่ะ เป็นกับกล้องนะคะเพราะว่า
ไปโทษมือกล้องเพิ่นอีก
อันซ้อเป็นเฮาบ่จ้าคือตัดผม
โอ้ย อันนั้นเขาซ่อแท้
อันนี้ดิ
ซ่อล่อแซ่แล่แม่หนูเข้าใจบ่
เพลงตามกันมาเยอะค่ะพี่น้องขอบคุณกันแล้วกันค่ะมันสิลึกไปนาเดี๋ยวเด็กหน่อยทั้งหลังแล้วนี่
ค่ะ
หางเคียงเดี๋ยวเอาหมอปลามาป่าไปอยู่
เอาจังไงวะ
เป็นหยัง
ไปหยัง
มันเป็นตะยาน
มีแต่ผู้งามๆเจ้าอย่าบอกไปทั่วที่ตัวแดน
เอางามเด
โอ้ย้
อะไร
พี่น้องแล้วสิบ่ซื้อเขาเบิ่งคุมผิด
อีหลี
มันเป็นอย่างจังสิเป็นตะย่านตัวเนี่ย
อีหนึ่งนางโยมทำสาเหตุอุ้มอุ้ยเป็นแจ้งหนานาเรียมเมาเมาอยู่
บ่แม่นเห็นเจ้าของในกระจกเตี่ย
บ่เด้
โอ้ยเข้าใจผิดดอกนั่น
โอ้ยพี่น้อง 6,300 6อย่าง
มึงมี
ป้าเอาล่ะข่อยว่ามันสมมาผ้าควรแล้ว
ครับผม
แอนนาเบล
6,300เอาก็สีลงก็สีอ้วยนี่เชิญพี่น้อง6,300อยู่นี่ไปเขากุ้มปิดให้เบิร์ดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดพระจะได้เขากับไปเขาค่ะ
เอาตรง อย่าลืมฝากงานเฮาน้ำแน่
ฝากงานเฮา เอาอันไหนก่อนเอา2คือ4
วันที่2นี่บ้าน AB
วันที่สอง
2 AB เด้อพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดบ้าน AB
วันที่4
วันที่4ไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อยคิดฮอดคนคอยฟังลำ
เดี๋ยวนี้เปิดขายแบบเมาๆแล้วขออนุญาตเด้อล่ะทำ
เออ
ครับ
ได้มาแล้ว
เอาเลยครับ
เหมาจังไดไอ้
เหมาวันที่4มีนาคม11มีนาคม18มีนาคมแล้วก็วันที่25มีนาคมหมอลำใจกันลอยเขาจัดทุกวันศุกร์
ค่ะ
ปา
ค่ะ
นะครับเหมาพี่น้องซื้อเที่ยเดียว399
ด
บาทได้เบิ้งเมิดเดือน
นั่น
ค่ะ
แล้วก็มีของแจกพร้อม
ครับผม
มีของแถมของแถม
จั
ไม่ยัง
พร้อม
ถูกต้อง
ดทุกวันศุกร์ใช่ไหมครับ
แม่ค่ะ
จัดทุกวันศุกร์ครับแต่ว่าถ้าใครเข้ากลุ่มปิดก่อนวันที่2ถ้าใครซื้อบัตรเหมาจะเปิดแค่วันที่2เท่านั้นนะครับเปิดถึงวันที่2
อัน ผู้ใดซื้อมาเมาน่ะมีของแถมพร้อมค่ะ
ครับแล้วก็ได้เบิ้
เอียงล่ะแม่
ฮะ
งไล่พิเศษอีกมือหนึ่ง
แมน
นะครับเปิดรอบพิเศษสำหรับช่วงนี้ที่เป็นแบบเมาตั้งแต่มือนี้ฮอดวันที่2 จากวันที่2เป็นต้นไปก็สิขายเป็นแบบรอบ
สอง เป็นมือเป็นรอบ
บัตรละ109 บาทเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
พบกับแอ
โอ้ยครับ
นกับพี่บอยวันที่2นะคะ
พอดีเลยครับไอ้ไล่วันที่วันทุกวันศุกร์ใช่ไหม
อย่าลืม
ทุกวันศุกร์
ระเบียบนี่สิไล่ทุกวันเสาร์พอดีเลยครับ
แมน
ค่ะ
คันซื้อก็ซื้อต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มาเบิ่งใจเกินร้อยแล้วก็ย้ายไปบ้านระเบียบ
โอ้ยระเบียบไม่ต้องซื้อดอกคนหลายแล้ว
อ๋อ
เอา
มิตรผู้เฒ่าไหม
อันนี้สุกห้องบักลาห้องบักลาเสา
ครับผมระเบียบเสาร์ครับ
ห้องบักลาทุกเสาห้องหัวหน้าทุกสุก
ครับ
ครับ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์จะไปใส่
มุเจ้าก็จัดกันเองรวดต้นตั้งวงเองก็ได้ตัว
คือว่าจัดนี่
สี่
อาทิตย์เอียง
สี่แบนนะแหม่
โอ้ย
เฮ็ดในแม่ข่อยแห้งบ่มีไล่ซุมื้อนี่ข่อยแห้งเขาเจ้าแห้งบ่จ้าง
คือภาพเป็นไร
ไล่ใช้
มันไหนเขาเก็บกระดูกหลักภาษาคือภาพไป มึงจะเอาอะไรไหลไปไหนแดนเสี่ยงของ
มันสิว่ามีมุกเรียนในกลุ่มปิด
เอาละ แมนอยู่
เอาพี่น้องค่ะเอาบัดนี้เขาหันเข้าสู่รายการกลุ่มปิดกันแล้วกันค่ะพี่น้องสิทธานะคะพี่น้องค่ะขอบคุณที่พี่น้องอยู่ในกลุ่มเปิดเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ อย่าค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่าลืมวันที่2นะคะ AB ค่ะสอบมาเองค่ะ
ค่ะโอ้ยเศร้าถอซ้อ
เอ้าสอบได้นี่
กันนั่นละก็ซ้อเขาหูอยู่ว่าเป็นซ้อนั่นน่ะ
พี่บอยคะ
ค่ะ
วันที่2นะคะ
ทำไมหน
เดี๋ยวู
มีอะไร
อย่าตีนกูบอกปอบมึง
เออ
วันที่โอ้ยผมเป็นคนละคนวันที่ 2 AB
โอ้ เอบีวันที่สองเจ้าอยู่ใส่
ค่ะ วันที่2ค่ะ YZ ค่ะ
ไม่ยัง
ไอ้อย่างไหวแซ่บ
อย่างไหวแสด
ไหว้นี่ไผแม่
อะ
ไหว้นี่ไผ
ว่าอย่าง
Y ผู้ใด
จักเดียว
มึงก็ยอมที่ไหน
คือว่าไหว้แซดกัน
ผู้ใด
เออ
ว่าเย็นตี
โอ้ย
ผู้ใด
วะ
พี่เย็นหรือเปล่าพี่เย็นหรือเปล่า
มัน
สิแมน
บ่ มันจะดึกไปไหนเอาไว้ทำนี่กันแล้วกัน
อ๋อนั่นนะ
ไปบ้าพี่น้อง
ครับพี่น้องเขาสู้คุ้มปิดครับผม
ครับผม
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ